ถนนเส้นนี้จำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ มีรถตามหลังมาแต่ความยังห่างอยู่นะครับ ความเร็วค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเรา 80 มีรถตู้วิ่งอยู่ไหลทาง เราต้องควรระวังกลัวเขาจะแฉลบออกมาเราชะลอนิดนึง นะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนเลนไปทางขวาได้เพราะทางขวาก็รถเยอะเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภายใต้ ข้อกฎหมายอยู่นะครับ รถวิ่งอยู่หลายทางก็ยังวิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ยอมไปไหนสักที แต่เราไม่เป็นไรเราชะลอไว้ก่อนนะครับ เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนไปทางเลนไปทางขวา แต่มีรถเยอะการจราจรค่อนข้างติดขัด นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นตรงไปนะครับ ตอนนี้ผมจะเร่งความเร็วขึ้นไปเป็น 60 เพื่อที่จะแซงรถไหลทางฝั่งนี้มีรถกระบะกำลังจะแฉลบออกมาด้านหน้านะครับ เราชะลอนิดนึงนะครับ ตรงไปมีรถตู้วิ่งอยู่หลายทางเหมือนกัน นะครับ ผมจะเปลี่ยนเลนไปทางขวามือนะครับ ผมให้สัญญาณไฟ ขวา มองข้าม ตอนนี้ยังมีรถอยู่นะครับ ข้างหน้าเป็น ทางยูเทิร์นแต่เราจะตรงไป นะครับ ยังรักษาความเร็วอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรถกระบะสีดำอยู่ทางไหลทาง นะครับ ตรงไปยังเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่นะครับ ผมใช้ความเร็วเร่งแซงคันนี้ไป มีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า คาดว่าจะข้ามถนน แต่ยังนิ่งอยู่ผมเลยไม่ บีบแตร ตอนนี้ผมยังตรงไปอยู่นะครับ มีป้ายสัญญาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจำกัดความเร็วนะครับ ในส่วนของรถเก๋งและรถกระบะ ข้างหน้ามี ทางร่วมทางแยกเป็นสัญญาณไฟจราจร ไม่มีรถตามหลังมานะครับ ผมจะทำการชะลอ มีรถคันข้างหน้าประสงค์ที่จะ เปลี่ยนเส้นเปลี่ยนเลน นะครับ เราชะลอไว้ให้เขาเปลี่ยนเลนเข้ามา จะทำการเบรกต้องเบรกให้สามารถเห็นล้อรถคันข้างหน้าได้ ทำการเบรกดึงมือเบรกขึ้น เลื่อนเกียร์ไปที่ N มีรถเบี่ยง ในทางซ้าย 1 คัน 2 คัน